안녕하세요 นี้นะคะก็จะพาทุกคนมา KKUIC Open House สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่สตูลนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นฐานให้น้องๆมาเล่นกัน แล้วพวกเราก็กำลังเตรียมตัวอย่างจริงจัง มากๆเลยนะคะ มากันเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ บูธของวิทยาลัยนานาชาตินะคะ หรือว่า KKUIC ของเรานะคะ น้องจ้องตาพี่ น้องมีใจแสดงว่าต้องเข้ามา แสดงว่าต้องเข้ามา
ลองเข้ามาดูข้อมูลก่อนได้นะ ฉันมีหลายคณะนะเว้ย
ถูกผู้ชายเด็กอินเตอร์หล่อนะ พี่ก็สวย อะไรวะ กลับดีกว่า ใครอยากเรียนนิเทศ เอ้ย ถ่ายเก่งมากเลย
Vlog
สวัสดีค่ะ
อุ้ยมันเห็นหน้าด้วยเหรอ อุ้ยเพิ่งรู้มันเห็นหน้า
มึงน้อยอย่างในการแสดง
เฮ้ย มาเรียน ซี เอ็ม ที ทำทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ใช่
พี่บอกเลย
ได้ทำทุกอย่าง
ทำหน้าเบื้องหน้ายันเบื้องหลัง
การได้เป็นนักแสดงช่างกล้อง ถือน้ำ
ช่างไฟแบกลังนม
ไม่แต่ว่าถ้าอยากเป็นนักแสดงเออมขอเราก็เปิดพวกละครเวทีบ่อยเหมือนกัน ก็พี่ก็เคยเป็นนักแสดงเหมือนกันอะไรอย่าง
นักแสดง
ไอ้นักแสดง
เงี้ย
แสดงเป็นเกย์กึ่ง
เล่นมาหลายบทบาท
เอ้ยเลยเหรอ
เพื่อนพี่
หน้าอานาก็แสดงเหมือนกัน
จีจี้จีจี้
หลอนมาก
ละครเวทีมขอก็เลิศ
นี่แสดงมาหลายบทบาททุกนี่เล่นมาหลายบทบาทมาก มีทั้งละครเวทีหรือว่าแกทำหนังสั้นนี่เพื่อนพี่ทำหนังสั้นได้รางวัล
ใช่จริง ๆแล้วพี่ว่ามันอยู่ที่เราเรามากกว่าถ้าเราแบบ โอเค ค้นคว้าค้นหาแบบ
เกมได้นะ
ประสบการณ์อะเราก็จะ
แต่ถ้าถาม แต่ถ้าถามเรื่องโอกาสพี่ว่า
อ้าวเราเราต้องเข้าแสงหาแสง
อย่าลืมแม่ไวซีกันนะคะ อร่อยใช่ว่าถูก
<laughs>
ถ่ายรูปได้เลยนะ ตอนนี้คิวว่าง คิวว่างนะถ่ายรูปได้เลย นี่แหละคือเด็กนิเทศหนึ่งสองสาม สวย หนึ่งสองสาม อ่าโอเคถือให้หน่อยถือให้หน่อย เออ ถูกต้องถูกต้องถ่ายรูปไหม เสื้อแสบตามาก เออบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
สวัสดีค่ะ รายงานสดนะคะ ตอนนี้ค่ะขอนั่งลงก่อน นั่งลง
ทำไมมันเละจังเลยอ่ะ
นั่งลง นั่งลง
สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์ค่ะเข้าหาไฟหน่อยค่ะอาจารย์
อาจารย์ต้องทำอะไรหรอ
อาจารย์ say hi เฉยค่ะ
ทำไมทำมือได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้มาดูบูธใช่ไหมคะ
ใช่แล้วคนเยอะมากๆเลยคนล้นไปถึงข้างนอกแล้วก็ยังต่อแถวอยู่ เพราะว่ามีน้องๆที่ต่อคิวไปดูแต่ละคณะด้วยเปิดบ้านแต่ละคณะแล้ววันนี้ ไอ ซี เราก็เปิดบ้านสองวันเลยค่ะยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ขอบคุณค่ะ
ไปกล้องหน่อยไปกล้องหน่อย
สองนิ้วอะไรสดใสอะไรใดๆไปเลย อ่ะสดใสเอาไปเลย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 
สวัสดีค่ะทุกคน ช่วยด้วย
แบบว่าพี่ผู้อะไรอย่างเงี้ย มีสาขาไหนที่สนใจไหม สนใจอะไรไหมเอ่ย
สนใจแบบบริหาร
อืมถ้านิเทศ มาเป็นรุ่นน้อง
ใช่ ที่คณะมีกิจกรรมอีกนะ ถ้าแบบไปคณะก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย ใช่ค่ะ มีพี่ๆเขาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมเวิร์กช็อป เยอะมาก จะได้แบบลึกกว่าที่นี่ ที่นี่มีแค่แบบจิ๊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 บใช่ ใช่ จะได้ทำอะไรเยอะมาก มีเวิร์กช็อป มีของรางวัลแจกเยอะมาก ถ้าแบบ สนใจนิเทศหรือว่ามีเพื่อนแบบอยากเรียนนิเทศเนี่ย ก็เข้าไปที่สตูดิโอได้ ไปจับอุปกรณ์จริงได้เลย ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรารอถ่ายรูปเนาะ
คิดแอครอไว้เลยคิดแอครอเข้าไปปึ้งปึ้งปึ้ง
นะคะเรามาอยู่กันที่ วิทยาลัยนานาชาตินะคะ
บูธวิทยาลัยนานาชาติ
ดิฉันเหมือนคนไม่มีคิ้วตอนเนี้ย
หรอ
ว่าฉันฉันปัดคิ้ว แล้วแสง สวัสดีเด็กๆค่ะ
โบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อย
โอเคพร้อมนะคะแรกเครื่องเอาไปได้ต้องเอาไปนู่นได้แล้วทำไม ยิ้มก่อน ยิ้มสู้ดิจียิ้มสู้ มองหาไฟกัน น้องสนใจภาษาอะไร เดี๋ยวเอาก่อนเลย
ภาษาเทพครับ
ภาษาเทพเหรอ พี่พูดได้จูเจียววีเอา
วันนี้กินข้าวกับอะไร
เออ
เอาดีขออีกขออีก
เฮ้ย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 เหี่ยว
จะไปไหนกันต่อ
เฮ้ย
ตอบดิตอบดิ
เอาไม่เอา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  ล่ามล่ามผมล่ามผมล่ามตัว
เอ่อผมผมจะไปหาเออผมจะถ่ายรูปต่อแล้วผมก็จะไปกินข้าว
อ๋อโอเค ได้ครับเดี๋ยววันนี้สองทุ่ม
ได้ได้ได้ใช่ใช่
อะไรคือได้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  ภาษาแพะ
นี่แหละนานาชาติตอบโจทย์
ผมชอบมากเลย
ถูกมาที่นี่มีภาษาเทพให้เรียน ไม่ต้องเรียนเรา professional อยู่แล้ว
ใจมาก
ผมผมผมว่าภาษาเทพนี่ไม่น่าใช่เพราะว่าอยากเรียนผมว่าน่าจะเครียด
เกลียดเพราะว่าฟังไม่ออก มาถ่ายรูปฉันเลย
เหมือนไททันเกวียน
น้องจะถ่ายรูปนี่ใช่ไหม น้องใครน้องคนไหนถ่ายรูป
กินกาแฟแล้ว
แบบนี้จะหมดแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่รอดแล้ว
นี่ก็คือ พี่มะกรูดนะคะ คนที่ผู้ทรงคุณวุฒิ
โอเคอ่ะอะไร อะไร คนละสแกนสิ
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้เพื่อนพี่ทำให้ดู
อ่า
ไม่เอาพี่บอกว่าถ้าถ่ายสี่พี่ถ้าถ่ายแปดพี่ขอสี่คนสแกนเข้ามาสี่คนอ่ะสี่คน
โอลาไม่ไม่ไม่เอางี้ใครใครอยากไปก้าวไปข้างหน้า
เฮ้ย
เอา เอาหนึ่งคนอื่นเขารอเนี่ย
นี่ไงก้าวมาแล้วเนี่ยก้าวมาแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อ่ะ สองคนก็ได้มาหนึ่ง
คนนี้ เอา เอาเร็ว
สแกนนะคะหนึ่งสองสาม
เบาเบาเบาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วับนี้เราจะไป
ไปครับไปไป
กล้อง
โอ้พวกนี้เด็กโรงเรียนไหนเนี่ย
เอ่อมกรุงเทพครับ
แต่ก็จะได้ว่าอยากเรียนอยากหรือว่าอยากเรียนสองภาษาก็แบ่งเทอมละภาษาก็ได้ใช่แต่ว่าในทุกวิชาที่เรียนอะ อร่อยไหมคะ
ใช้คำว่า renovate
อร่อยไหมคะพี่ ไหนไหน ตากล้อง ตากล้องพักเบรก ทานอะไรไปคะวันนี้
ขอบคุณ ไม่รู้ค่ะ
โฮมค่ะโฮม
โฮมค่ะ ไม่รู้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราพักเบรกอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ จะไม่มีภาคภาคบ่ายนะเพราะแบตหมด เพราะงั้นเราจะปิดคลิปตั้งแต่ตอนนี้ เราเราจะปิดคลิปตอนนี้ไหนมามามาไหนมา เราจะปิดคลิป จะปิดคลิปตรงนี้นะคะ เอ่อทีม
จบวันแล้วเย่
เอ่อทีม ซี เอ ที่หอการก็ขอบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายจบวันแล้วเย่ยัง
เย่
อีกครึ่งวัน
สู้
ไป
เอ เอส เอ็ม อาร์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู กันที่
อันนี้อยู่ใน vlog เป็น behind the scene ไม่ใน vlog เลย no behind the scene
บอกแล้วนะคะว่าสตูของเราเนี่ย กว้างขวางมาก แอร์เย็นแล้วก็มีอุปกรณ์ครบครันแบบนี้เลย ถึงจะคุณภาพ ดีมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เอาลงบอกว่า open house เลยนะ ทำคลิปตลก กูจะหยิบหอยหมูมากิน
ยี่สิบ
เจมิง
ตอนนี้น้องๆกำลังนั่งฟังอธิบายเกี่ยวกับคณะอยู่นะคะ โดย พี่ๆนักศึกษาจาก ไอ ซี นั่นเอง น้องเยอะมาก ตื่นเต้นนะ ตอนนี้ก็ ไล่น้องกลับไปหมดแล้วนะคะ <laughs> ไม่เรียกว่าไล่ก็คือว่าเราทยอยเอาน้องกลับหมดแล้ว แล้วตอนนี้ก็
มาอันนี้ไง
เป็นช่วง เลิกงานเราแต่ว่า
มาอันนี้ไง
กำลังตัดรูป เอ้ย เกลี่ยสีรูปให้เด็กๆอยู่นะคะทำงานแบบครบกระบวนการ สู้ ไม่ไหวแล้วอะ